ครับ ก็วันนี้มาสายนะครับ ก็มาก็ กี่โมงนะ ไม่รู้เห็นป่ะนะ เที่ยงห้าสิบเอ็ดครับ ก็ถ่ายไม่ทันนะครับช็อตยิง ขึ้นมาก็เจอเลยนะครับ ช่อน จริงเห็นสี่ตัวครับ ได้ไปแล้วครับ ใส่ มองไม่เห็นตัว ค่อนข้างลำบากครับอยู่สูง นี่ครับ สองตัวครับไอช่อน ก็ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าจะได้ช็อตยิงหรือเปล่า ก็ที่แรกตั้งใจว่าจะมายิงปลานิลนะครับ แต่ก็ ขึ้นมาปลานิลไม่ลอยนะครับ แต่ไอช่อนค่อนข้างลอยดีนะครับ อากาศแบบนี้ ผมขึ้นมาผมเห็นไอช่อนสี่ห้าตัวนะครับ ยิงไปสี่ทีครับได้สามตัว อีกตัวผมเอาไปไว้รถนะครับ ใส่กล่องไว้รถแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ค่อยกลับไปนับแต้มที่บ้านนะครับว่าวันนี้จะได้กี่แต้มครับ ก็จะพยายามถ่ายช็อตยิง ให้พี่ๆนาๆได้ดูกันนะครับ ก็หมายนี้น้ำค่อนลึกนะครับ ค่อนข้างที่จะลึกอยู่ ผมก็เดิน ลุยน้ำเข้ามาครับไข่เปียก ว่าจะเดินมาดูว่ามีชะโดลอยเปล่าครับแต่เห็นเหมือนรอยใครยิงชะโด มันตายครับ เน่าครับ ชะโด ก็เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะมี ตัวอะไรขึ้นมาให้ยิงอีกบ้างครับ ว่าจะมีปลานิลลอยไหมแต่ผมเข้ามายังไม่เห็นเลยครับ ปลานิลไม่ลอยครับวันนี้ มีแต่ช่อน ครับก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ โดนแล้ว สงสัยไม่โดนท่านผู้ชม โดนหรือเปล่าเอาโดนโดนโดน โดนท่านผู้ชม โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ ไอช่อน เดี๋ยว ขออนุญาตเอาปลาก่อนนะครับ โดนแล้วครับ ได้แล้วครับช็อตยิงครับ เดี๋ยวรุดครับเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องนะก่อนนะครับ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น เมื่อกี้ผมเห็นไอ้นินนะครับ โอ้โหลอยขึ้นแบบเน่งๆเลยครับ ขึ้นลูกเสร็จหายเฉยเลยครับ โอ้นั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วครับ เดี๋ยวรอมันลอยก่อนนะครับ ยังอยู่ลึกอยู่ หลบหญ้าด้วยครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็น โอ้โหตื่นเต้นครับ โอ้โหช่อนเมื่อกี้ไซส์เกือบสองโลครับ เอาขึ้นมา ว่าจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดู วันนี้นิน ลอยเข้ามาครับ แต่มันยังไม่ขึ้นครับมันอยู่ลึกครับ อยู่ไกลด้วยครับ เลยต้องใจต้องเย็นก่อนครับ ดูจะยิงโดนหรือเปล่าครับอยู่ไกลจัด ถ้าอยู่ผิวน้ำนี่ น่าจะโดนครับ แต่มันอยู่ใต้น้ำลึก ลึกจัดเลยครับ มาคู่เลยครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับ หันหน้ามาให้ด้วยครับ ไม่รู้จะยิงยังไง หันข้างก็บังกอหญ้าอีกครับ กินของใหญ่ใจต้องนิ่งครับ รอก่อนครับ โอ้ยลูกตกต่ำครับ ไม่โดนครับท่านผู้ชม โอ้ มันยังไม่ไปไหนครับ ยังไม่ไปไหนครับท่านผู้ชม อ๋อ ไปแล้วครับตกใจไปแล้ว โอ้โหเสียดายครับ ลูกมันตกก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเปลี่ยนลูกกันดีกว่าครับ อุ้ย ลอยข้ามน้ำมาเลยครับ อันตรายนะครับ มันลอยมาหาผมด้วยดิ ไปดีกว่าครับกลับดีกว่าครับ ครับ ก็ ลงมาจากต้นไม้นะครับ หลังจากเจองู โอ้โห ลงก็ไม่ทันนะครับ นี่ครับไอช่อนอีกตัว โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ครับ ใส่โลได้ครับ แล้วก็ ที่แรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะครับว่าจะไม่ทำคลิปแล้วครับ เพราะว่าขึ้นไปไม่ค่อยมีตัวครับ ปลานิลไม่ค่อยลอย นั่งแป๊บเดียวเองครับ ยิงได้ ยิงได้สองตัว นี่ครับโอ้โห ตัวนี้ยิงล่าสุดครับ แสง แสงแดด ยิงใส่ละตัวล่าสุดครับใหญ่ครับ แล้วก็นี่อีกสองตัว สี่ตัวครับ สี่แต้มครับวันนี้ ใส่ ใส่ทำแปะซ้าเลยครับ อันนี้น่าจะประมาณเจ็ด หกเจ็ดขีดครับ อันนี้น่าจะ โอ้นี่โลกว่าครับเนี่ย นี่ก็โลกว่า อันนี้ก็น่าจะแปดขีดครับ ไปครับ หมาย โอ้โห เจองูครับ หลงต้นไม้ก็ไม่ทันครับ ครับก็ถึงบ้านแล้วเนาะอันนี้ก็มาดู ปลาเนาะจะไปชั่งโอ้โอ้ จะชั่งให้ดูเนาะ ตัวแรกตัวแรกตัวแรกอ่าตัวแรกกิโล ตัวแรก โลห้าขีด โลห้าขีด ตัวที่สอง
ระวังมันกัดมือนะพ่อ
ตัวที่สองเนาะ ตัวที่สองเท่าไหร่ ตัวที่สองโลหกขีด
หกขีดว้าว
โลหกขีด สองตัวสามโลครับ
โอ้โหมา
ตัว ตัวที่สาม ตัวที่สาม ตัวที่สามเอ่อ แปดขีด แปดขีด จะกัดมือได้
มันมาตัดพ่อ
เอาตัวที่สี่ ตัวที่สี่นี่ได้ก่อนเพื่อนก็เลย ตัวที่สี่นี่เจ็ดขีด นี่เนาะผมจะบอกเนาะ สำหรับมือใหม่หัดยิงปลาช่อนเนาะ หลายๆคนยิงไม่ค่อยโดนเนาะ คือปลามันลอยอยู่งี้ใช่ไหม คือมันลอยอย่างนี้ผมจะเล็ง สมมติปลามันอยู่งี้เนาะนี่เป็นพื้นน้ำ ผมจะเล็งใต้ท้องอย่างนี้นะครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหมผมจะเล็งใต้ท้องนิดนึงนะครับ ถึงจะโดนตัวนะครับ แต่ถ้าให้ชัวร์เลยนะครับยิงปลาช่อนนะครับ ถ้ามันลอยด้านหลังอย่างนี้นะครับ แล้วเรายิงตามนะครับยิงตาม ถ้าเราเล็งเล็งแถวนี้นะครับมันก็จะโดนแถวแถวนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์โดนสูงนะครับถ้ายิงยิงลักษณะนี้นะครับยิงจากด้านหลังนะครับ แต่กรณีถ้าเกิดยิงจากด้านหน้านะครับปลาช่อนนะครับถ้าเกิดมันขึ้นจิบน้ำอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเล็ง เล็งเล็งเผื่อเยอะนะครับ มันก็จะรอดนะครับบางทีก็ข้ามนะครับแต่ที่ผมได้ตัวนี้ส่วนมากผมจะเล็งใต้คางนะครับ มันก็จะเข้าหัวพอดีเลยนะครับ ก็ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่หัดยิงปลาช่อนนะครับ ก็ ลองไปทำตามดูนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ